สวัสดีค่ะ ท่านผอ.ศักดิ์สิทธิ์คะเมื่อกี้
สวัสดีครับ
หนูมาจอดรถตรงนี้ค่ะ เห็นสวนผักหวานแบบกว้างใหญ่อลังการมากเลยค่ะ
โอ้
ปกติผ่านมานี่ก็จะมีแต่แบบที่ดินว่างเปล่าค่ะ แล้วตอนนี้กลายเป็นสวนผักหวาน แล้วเกิดอะไรขึ้นคะมีแรงบันดาลใจยังไงคะที่แบบมาทำพลิกผืนแผ่นดินแห่งนี้กลายเป็นสวนเกษตรผสมอะค่ะ ได้ลงตัวขนาดนี้ค่ะ
อันดับแรกก็คือแรงบันดาลใจที่คิดอย่างเงี้ยก็คือแต่ก่อนเป็นเด็กพ่อแม่
ค่ะ
ชวนไปเก็บผักหวานป่า
ค่ะ
ปรากฏว่าไม่ได้ ทันเขาเนื่องจากเขาโค่นไปหมดแล้วสองไฟมันไหม้
ค่ะ
แล้วสิ่งเนี้ยก็เกิดว่าเราจะอนุรักษ์ผักหวานป่าผักพื้นเมืองของเราได้ไงก็เลยคิดหาวิธีจะทำยังไงก็ทดลองมาหลายอย่างโดยการเพาะเมล็ดบ้างขุดเหง้ามาบ้างการตอนบ้างการ
ค่ะ
เอารากมาชำบ้างสุดท้ายวิธีที่ดีที่สุด ก็เลยใช้การตอนครับ
ค่ะตอนนี้เราก็มาอยู่ที่สวนผักหวานดั้งเดิม ซึ่งเป็นสวนแรกของท่านผู้อำนวยการศักดิ์สิทธิ์ค่ะ ค่ะท่านคะต้นใหญ่มากเลยค่ะ
ครับ ส่วนผักหวานป่านะครับที่ว่าต้นใหญ่นะครับอายุมันก็ประมาณมีทั้ง5
อืม
ปี 10 ปีมันมีหลายขนาดเนื่องจากว่าการต้นผักหวานนั้นที่เล็กบ้างใหญ่บ้างเนื่องจากต้นผักหวานเนี่ยมันแตกหน่อออกมาขยายพันธุ์โดยทางรากนะครับ
อ๋อ ค่ะ
ต้นอันนี้ต้นแม่มันนี่
ค่ะ
ลูกมันจะขยายพันธุ์ออกมาแต่อีกอย่างหืนึ่งที่ต้นใหญ่เอาไว้ให้มันใหญ่ขนาดนี้ก็เนื่องจากจะเอาผลมันนะครับผลมาเป็นเพาะเมล็ดต้นกล้า
อ ม ค่ะ
ก็เลยให้มันสูงแต่หลักจริงๆนั้นต้นผักหวานป่าผมก็จะให้มันอยู่ระดับ
ค่ะ
เท่าหัวนะครับเพื่อจะได้เก็บและมันจะแตกขึ้นมาตามเนี้ย
ต้น อืม
ดังนั้นเลยต้นพวกนี้เราไว้ทำพันธุ์โอ้โห
สวัสดีค่ะ
ร้อยปันพันปีไม่เจอสักทีเลย
นะ
มาไง
พอดีจะมาหาก้าผักหวานไปปลูกที่สวน้น้ำตาลสักหน่อย
โอ้ได้โอ ย แล้วนี่ก็เจ้าพ่อผักหวานเหมือนกันที่หมาเนี่ย
เนี่ย
ช่วงโควิดที่ผ่านมาค่ะท่านผอ.ทำยังไงคะ
คืออันดับแรกนะครับก็ปัญหาที่ช่วงโควิดนะเป็นหนึ่ง ขาดในเรื่องของ คนเงินวัสดุอุปกรณ์ต่างพอดีทางสหกรณ์ออมทรัพย์ครูเนี่ยได้
ค่ะ
เปิดโครงการ ส่งเสริมรายได้ช่วงโควิด -19 ที่ให้ข้าราชการครูกู้เงินมาเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตตัวเอง
ค่ะ
ก็เลยได้ไปกู้เงินจากตรงโครงการนี้ครับมาเสริมรายได้ตัวเองครับ สุดท้ายก็ขอ ขอบคุณนะครับท่าน สหกรณ์ออมทรัพย์ครูนะครับและก็
ค่ะ
ที่ท่านได้มาเยี่ยมชมก็ถึงไม่มีใครมาเยี่ยมผมก็มีความสุขลึกกับอยู่กับธรรมชาติอย่างนี้และโอกาสนี้ก็ได้มาติดตาม
ค่ะ
มาดูกิจกรรมของผม ซึ่งได้ทำไว้ตรงนี้ก็ขอขอบคุณท่าน สหกรณ์ออมทรัพย์ครูอุตรดิตถ์ครับขอบคุณมากครับครับสวัสดีครับ
ขอขอบคุณสหกรณ์ออมทรัพย์ครูอุตรดิตถ์จำกัด ที่อนุมัติโครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตหลังเกษียณและโครงการเงินกู้สู้โควิด -19 ค่ะ